เคยมีข่าวมาสักพักแล้วล่ะว่านกแอร์จะมาเบตงช่วงมีข่าวออกมาทั้งผู้โดยสารทั้งผู้ประกอบการหลาย ๆ ท่านบอกเมื่อไหร่มาอยากบินนกแอร์ลงตารางบินสักทีสิจะได้ซื้อตั๋ว ตอนนั้นก็ต้องเรียนว่าสนามบินตอนนั้นก็ยังไม่ได้รับอนุมัติให้เปิด เมื่อเปิดแล้วเราถึงจะขออนุญาตบินได้ ก็อาจจะเรียกว่าโชคไม่ดีเท่าไหร่ หรือเรา อาจจะเข้าใจผิดไปเองบ้าง ปรากฏว่าพอได้เปิดเราก็เริ่มสงสัยมันอาจจะข่าวไม่ค่อยดีอ่ะสิ่งที่เราคาดหวังไว้ปรากฏว่าไม่ค่อยมาเท่าไหร่